สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
4 ประตูมือ 2 ตัวสูงนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ Toyota Vigo Prerunner ปี 06 ค่ะ เครื่อง 3,000 ซีซีดีเซลนะคะ เป็นรถกระบะ 4 ประตู จัดทรงลงแม็กมาแบบหล่อดูดีเลยค่ะทุกท่าน ราคา 148,000 บาทนะคะ รถปี 06 เครื่องดีเซลตัวสูงจากโรงงาน รถมีเล่มมีเอกสารให้ครบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น ช่วงล่างดี ตัวถังเดิมๆ หน้าเดิม ท้ายเดิม ภายในกว้าง สภาพดี สะอาดสะอ้านนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ห้องโดยสารกว้างมากค่ะทุกท่าน เป็นรถ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำค่ะ ขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกติ 148,000 บาท ราคาสุดคุ้มอยู่แถวลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจโทรโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเพื่อสอบถามและนัดหมายดูรถค่ะ ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดของตัวท่าน แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ